สบายดีพี่น้อง โอ้ยเนาะ เจ้ มาเปิดกล้องก็มาพึ่งๆอยู่นี่อีกแหละ เต็มกล้องอีกแหละ โพดโพ สบายดีพี่น้อง มาซอยงานบ้านสีเขียวพี่น้อง คนช่วยกันเตรียมงาน ผึบๆเลยจ้า ทางนี้ยำมะคุง ปลาคั่วเมื่อวานนี่พี่น้อง ลงทางน้ำแข็งเวียน
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ย ผัวมึงเด้ สี
ปุ่นบ่เป็นตัว
สี ผัวมึงไปไส ออกสวน
ออกสวนนั่นแม่เฒ่าเขามาว่าเก็บเบิดเลย
จังแหละ
ว่าสิต้มมาขายอยู่เฮ้ยเขาว่า
มันเบิดแล้วสิเอาหยังมาต้ม เหลือแต่ต้นมันก็บ่ยังพอต้น ลำก็บ่ยังจักดี สบายดีจ้า
เออ น้ำตาลกว่าใส่นะ กระด้างลงไป
กำลังกุมตีกับหมากหุ่งบ่เจ้
เฮ้ย มีดคือบางเฮ้ย
กิน เอามาใส่ก่อนเนี่ย ชิมหน่อยได้จักหน่วย
เอามาหากินอยู่เนี่ย
บ่
กินข้าวแล้วค่ะ
ดึงให้หน่อยป่ะ
ยังก็ หุงชุกมาบ่
คนสวย มาแต่ไส
บ่ข้าวมันเด้ จังอีกเนี่ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ เนาะ มีบ่ข้าวบ่
อ้าว เก๋แปลกเขาว่าเก๋พี่น้อง เขาเจ้าห่อข้าวต้มแล้วบ่ได้นี่
ผู้น้าผู้ประเทศตามใหญ่
ยาย หาออกไปผัวจะนอนบนเตียง <laughs> ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็ซื่อๆอยู่ เออ เสียงรถดื้อๆ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า เออ ดื้อๆ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
ตกใจแล้วเนาะเฮ้ย
สิลีอยู่
นี่ทางกูเข้ามานี่
ห่วย เมียบ่อยู่ บ่เป็นเย็ดหรือบ่วะ
ต้องตีนอยู่บ่
ป้าโทเฮ็ดปีสังทางนี้นะ ไปได้มาทางสิเลอนี่ เจ้าเมือสวนบ่พี่ พ่อเฒ่าเจ้าลูกแหละ นอนแบบบ่ติง เฮาออกไปห้องพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเสียงรถอยู่ดื้อๆกะ คือเบิดนี่ <laughs> พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็ซื่อๆอยู่ เดี๋ยวเนาะ งัวสิเหยียบแล้วเนาะบ่ <coughs> โอ้ย <coughs> จะเป็นไอพี่น้องเลยเป็นหวัดเป็นไอ นี่แล้ว อย่าค่ายมาสีเห็ดปอกแปกปอกแปกแน่นี่นะ ดำหน้าหน้าโคก กระซ่อมแล้วเนาะเห็นเล่าขึ้นขางนั่นขางนี่ว่าไอ้แล้วลงแต่เทียงไปแล้วก็ใส่โลดจะมาเซโต๊กเทียงเมายา ชวนอะไรสนะเห็นหมูเห็ดก็มาเห็ดโลดแล้วลงไปแล้วก็ เออแล้วก็เสียนมาขางนี่แหล้วตัวเองก็เห็ดคือหมูหั่นแหละ ว่าไอ้บัดนี้มันเมาที่เนาะตกเทียงเฮิม หาย
ไอ้ไงเอาลูกน้อยเมือง
หึ
ใครเขาลูกน้อยเมืองเลย
เอาไปทางไหน
เอามานอนแล้ว
ตะกี้ลูกน้อยมานำติบข้าวใหญ่มาก
เอามาห่อข้าวต้ม
ติบข้าว
ข้าวต้มห่อแล้วจะห่อขนม
โคตรโคตรของติ๊บข้าวได้นะ ติ๊บข้าวใหญ่ใหญ่สมซื่อ ใช่ฮะป้าเมื่อผู้เดียวบ่ได้ดอกกระทาผัวหาโลแล้วว่าได้ตุ้มซาเล็ก
ชื่อเท่าไหร่จะช่วยนะ
คือว่าตอนนี้แม่ซื้อเท่าไหร่ บ่ได้500,000กว่าว่าพ่อแด
ตะกี้นะ2,000 บาทตะกี้ได้125เนี่ย
เออ
คือตอน
500,000บ่หรือเท่าไหร่หรือ300,000กว่าได้แหละห้าบ่จื้อห้าบ่จื้อ กินได้เด้อ อืม
มันแม่นอยู่บ่
เพื่อเจ้าของควายพี่ของเฮา บักวิ่งเบิ่ม
เอาคือรถสองทง
เบิดมักซาลีเลยพี่น้องยายแปรเราก็ได้เข้ามาตีคันแม่นมักซาลียังอยู่พอแห้ง
เรื่องยังแต่เรื่องได้
หึ เขาบอกแล้ว เขาบอกกินลอตเตอรี่วันเรื่องยามแต่เรื่องบอกเขาเจ้านั่นแหละบอกเบิดทุกคน อยู่ที่ว่าเขาเจ้าสิทำตามหนูหรือเปล่า <laughs> น้ำอ้อย น้ำอ้อยมาเป็นทางปลูกเป็นปลูก
นั่นน่ะ เอามาแล้วน้ำตาลเขาน่ะ หมดแล้วได้เลย ผู้หมออะไร
เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยขาวเต็มกระซ้ำเนาะ สงสัยสิเตรียมมายำ
ให้กันอีกผู้กวนนะไผ่อ่อนเด้อ เฮ้ยเป็นให้กวนไผ่
ขัวหยัง หมากพร้าว
เขาหนึ่งแล้วบอกอันนี้
เฮาบ่ขัวได้ เฮาย่านมันผิดสูตร
ใช่เลยมอนสร้างเขานะ เฮ้ย มึงหนึ่งนะบ่ อันหมักถั่วมึงนี่
ยัง
กว่าตัวนี้เอ้ย
อะไรดำ
เฮ้ย กระซ้ำใหญ่เลย กระซ้ำใหญ่เด้
ยัง สั่งแล้วเอามาออก
ลวกผักกะเดา ผักกะเดาแสนช่องฟรีซไว้ได้นี่ เอามาลวกใหม่ กับลาบปลา
ลาบปลาอีกแล้ว
จ้า
ปากมันบ่เจ็บบ่จักเลย
ยำมะละกอ
เฮ้ย มึงก็ไปเอาจองอันนั้นแหน่มาให้ คนบ่ได้ มันก็บ่อยากแหล่แล้ว มันใหญ่ นั่นแหละ ยังมาไปเอาโคกมาตำใส่กัน
ต้องไปเบิ่งเขาเจ้าขัวนะก่อนพี่น้อง <coughs> ขัวอันมะพร้าวบ่ ทางนี้เขาเจ้าขัวมะพร้าวพี่น้อง ใจขนมมก <coughs> ขัวใจนมมกบ่ยาย
พี่ชาย ไปไป
สบายดีพี่น้อง
ป้าโถ คือฮ้อนแท้ทางนี้
บ่เลี้ยว เฮิงๆ ผู้จะมันแห้ง ผู้จังใส่ เอาเสื่อมตาลก่อน เฮาก็ใส่ก่อน
เฮาสิมาเบิ่งสูตรขัวนี่นะ
มันก็หลายสูตรได้ เฮ็ด
บ่ เฮาเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เฮาเฮ็ดเทื่อหนึ่งกับไผวะ เป็นก้อนขุบหลุมอยู่ส่ำกำปั้น
มันบ่แตกบ่ได้ซื่อ
น้ำตาลมันก้อนกัน ทุบซัวมาก็ตาย แข็งกระเดอยู่ รุ่นใดวะ บ่ผ่านวะ
สูตรเหลืองน้ำตาลลงก่อนนะ
เจ้าแม่นบ่จักขัวน้ำตาลก่อน มันมาเป็นก้อนกันนะยาย
มันจะเคยเฮ็ดคือกัน
มันจะมาแข็งเกเรอยู่
ฮ้อนโพดจ้ะ ฮ้อนโพดมันก็อันนั้น
ต้องขัวให้น้ำมันมะพร้าวออกก่อนบ่ยาย โอ้
เฮ็ดเชื่อม เรื่องเชื่อมน้ำตาลก่อนก็ได้ คือจะว่า ก็ต้องเอาเฮ็ดไข่เอาเนาะ
บ่ว่าขัวแม่ ขัวแม่อยากขัวอยู่ หากมันไปก่อนคนลูกคนโหล <laughs> อันนี้พูดสูตร
อยู่หน่อยๆ เฮาก็ขัวจนอันมันพุ่นเลย จนเปื่อยพุ่นแล้ว บางเทื่อก็บ่เปื่อยเด้คันได้เป็นก้อนแล้วก็เนาะ
มันบ่เปื่อยได้ไม่ถามมันเป็นก้อนนะ
คันบ่ต้มมันซะก่อน
เออไม่เห็นคุลูคุโหลอยู่ขนาดไปหนึ่งยังเป็นก้อนคุหลุมอยู่
อืม
เออจะมันเป็นหยังเฮากับบูกันนั่นแหล้วเคยขัวเสนอมันเป็นนั่น แล้วก็บ่ขัวอีกเลย ใจขนมมกพี่น้องข้าวต้มเขาเจะหากะห่อแล้ว
ขัวนั่นนี่ซะก่อนเทื่อหน้าจั่งสิเฮ็ดผสมกัน
เฮ็ดสองแบบบ่ เริ่มโยบลงแล้ว
อ๋อ รถ
ป้าโทยาย
ลายไปยังก็แห้งเหี้ยเลย ยังจะอึดให้กับข้าวกันเนาะ
มะพร้าวก็อึดเท่าใด
ไผอยากแห้งโพด มันก็ได้เนาะบ่ได้ขี้ เขาเฮ็ดไผค่อยๆอืม
แห้งที่ยายซำนี่ ผู้เคยขัวแล้วก็เฮ็ดไผ่อ่อนๆ คนหลายพี่น้องมื้อนี้เพอมันใกล้งานแล้วเนาะมื้ออื่นก็ มื้องานแล้วมื้ออื่นก็ดิ มื้อนี้ก็ ญาติพี่น้องก็มาช่วยกัน หลาย หลายกว่ามื้อวานแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแฮ่งหลายแหล้ว
เออมื้ออื่นแห้งหลายแหละ
ผึบๆแล้วมื้ออื่น กินข้าวบ่
เออสบายดีพี่น้องกินข้าวอยู่มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
คู่แฝดน้องซีพี่น้องกินข้าว
เออนั่นล่ะ
อัน น้องจะไปใส่
ผักจอม
ไปปักซองบ่
ว่าสวรรค์สวรรค์ จะหับไปหน่อย
โอ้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 
เอาไปคุณพ่อ
เจ้าพ่อบ่เห็นหมอ
คุณพ่อยัง เออเอาไปเอาไปกินกินนะ รีบกดขึ้นไป
เอาพี่น้องเอ้ยเวลาคลิปสำนี้เลยเด้อจ้าสบายดีบรรยากาศในงานมื้อนี้